สำบายดีค่ะพี่น้องค่ะ ดีเจสาวลาวลมกับรายการวิถีไทบ้านกับดีเจสาวลาวลมมาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้นำเสนอวิธีความพอเพียงพอกิน <laughs> วิธีไทบ้านเฮาเฮ็ดเองนี่แม่นหยังตินี่พี่น้องค่ะถั่วงอกถั่วงอกถั่วถั่วงอกกินฮากมันพร้อม <laughs> เพาะแบบนี้บ่ต้องใส่อันผ้ากระสอบบ่ต้องไปตัดรากนะคะ เพราะว่าต้องการเอ่อการกินที่มีคุณค่าครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็กระบวนการที่เราปลูกก็ปลูกกินเองอยู่ในในครัวเรือนเรานี้นะเนาะ คือมั่นใจได้ค่ะว่าที่เราเพาะกินเองนี่รับรองว่าเราบ่ได้ใส่สารเคมีแม่นหยังเนาะ แล้วเวลาที่เราอีเอาไปกินนี่มันก็บ่ต้องไปห่วงว่าเขาใส่สารสารฟอกขาวแม่นหยังบ่อย่างงี้นะคะ มันก็เป็นอันหยังที่เราเพาะเองได้อยู่ในครัวเรือนเราเลยพี่น้องบ่ต้องไปใส่สารเคมีแม่นหยัง เราก็ได้รับอาหารที่มีความปลอดภัย ในถ้าเว้าเว้าพื้นถึงคุณค่าของมันนี่ถั่วงอกถั่วงอกนี่มันเพาะมาจากถั่วเขียวเด้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> อันผู้บางผู้ลางคนอาจอิหยังบ่บ่รู้เด้เออบางคนก็อาจสิบ่รู้เด้ค่ะ <laughs> อันนี้มันเป็นถั่วเขียวเฮานี้นะคะเนาะเนี่ยแล้วก็สามารถที่เอามาเพาะกลายเป็นถั่วงอกได้ต้นขาวๆอย่างนี้นะเนาะมันก็เว้าพื้นไปแล้วคุณค่าอาหารของมันนี่ถ้าพี่น้องพี่น้องเพาะแบบบ่ใส่เคมีแม่นหยังนะบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาหยังเลยล่ะเนาะแล้วก็กินทั้งฮากไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อีมีโปรตีนที่ครบถ้วนมากๆ มีกรดอะมิโนหลายหลายหลายชนิดเลยกรดอะมิโนเนี่ยที่สำคัญมันมีแคลเซียมพี่น้องเอ๋ยสารอาหารสำคัญบำรุงกระดูกเด้แคลเซียมเนี่ยมีวิตามินวิตามินก็สัมปปิวิตามินนะเนาะโดยเฉพาะวิตามิน อี อย่างนี้ค่ะ พวกบำรุงผิวความชุ่มชื้นกับผิวอย่างนี้ค่ะแล้วมันมีสารต้านอนุมูลอิสระพะนะมันเป็นงานวิจัยเด้เนี่ยค่ะพี่น้องชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายของเราแล้วมันก็เต็มไปด้วยไฟเบอร์มันซอยลดอาการท้องผูกให้เราได้พร้อมที่สำคัญพี่น้องค่ะเวลากินเคยเคยกินดิบๆแม่นบ่แล้วมันก็จะมีความหวานความสดนะคะมันเป็นเอนไซม์สดๆมันอีเพิ่มพลังชีวิตให้กับเราซอยลดความเสี่ยงในการในการที่เกิดโรคเรื้อรังต่างๆค่ะอย่างพวกเบาหวานแล้วก็โรคมะเร็งเนี่ยเออต้องกินผักที่มีคุณค่าสูงครบถ้วนแบบนี้มันให้พลังงานต่ำพร้อม อ่า แนวแม่หญิงทั้งหลาย <laughs> ที่อยากลดความอ้วนต้องหาถั่วงอกมากินเด้อค่ะ <laughs> อ่า ต้องการควบคุมอาหารอย่างเงี้ยมันก็กินถั่วงอกมันก็อีซอยได้เด้ เพราะว่ามันมีพลังงานต่ำเนาะ กินแล้วก็บ่อ้วนว่าซั่นเถาะเนาะ แล้วก็ถ้าเราเพาะเองเนี่ยมันอียิ่งมั่นใจ เพราะว่ามันบ่ได้ใส่สารเคมี บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ได้ใส่แช่สารฟอกขาวเหมือนกับ อ่า ผักบุ้ง เอ้ย ผักถั่วงอกในตลาดค่ะ โอ้ตาย อันสาวลาวลมก็ได้เว้าผิดเว้าถูก <laughs> ขออภัย พี่น้องเคยเฮ็ดเอาไปเฮ็ดหยังกินแด่ค่ะ เอ่อ บ่ว่าเป็นผัดถั่วงอกเนาะ อ่า สาวลาวลมนี่ชอบเอาไปนึ่ง นึ่งเกลือ นึ่งซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วซื่อๆค่ะ ผัดซื่อๆนี่ล่ะ อ่า ใส่เกลือนิดหน่อยก็อร่อยแล้วเด้เนาะ หรือกินสดๆก็กินเป็นผักสดได้เลย หรือเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดอย่างงี้เนาะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวทุกชนิดน่ะ ถ้าเราเฮ็ดถั่วงอกเองนี่ก็โอ้ อีได้คุณค่าสูงเลยทีเดียว แกงจืดถั่วงอกหมูสับ <laughs> ถั่วงอกกระดูกหมูก็ได้เนาะ <laughs> พี่น้องค่ะ อันสาวลาวลมมาเว้าเรื่องถั่วงอกกินรากสู่ฟังกินฮากเนาะ บ้านเฮาเนี่ยกินทั้งฮากเลยพี่น้องเอ๋ย มาเว้าเรื่องนี้สู่ฟังย้อนหยังวะติ ย้อนให้เฮารู้จักที่อีพึ่งพาตนเอง สร้างความพอกินให้กับตัวเองภายในครัวเรือนของเฮานะคะ คือปลูกเองกินเองนักเลงพอ <laughs> นักเลงพอบ่คะพี่น้องคะ เพาะเองโลดเนาะ ถั่วงอก อันเวลาเฮาไปซื้อมานี่ครึ่งกิโลนี่เฮาก็ ถ้าเฮากินเองในครัวเรือนนี่โอ้ย อันถุงหนึ่งครึ่งกิโลนี่แบ่งเพาะจักสี่ครั้งพู้นนะพี่น้องเอ๋ย <laughs> แล้วมันสามมื้อมันได้กินนะ พี่น้องเอาแช่น้ำไว้คืนนึงเลยเด้อ แล้วก็ไปหาตะแกรงอย่างเงี้ยมานะคะ แล้วก็เอาเรียงเป็นชั้นๆชั้นละเท่าๆกันนะคะ เฮา เฮาบ่ต้องไปใส่หน้าหลายนะ แล้วก็เอาผ้าสีดำผ้าสีทึบเนี่ยคลุมไว้นะ แล้วก็เวลาหดน้ำนี่ก็หดลงไปบนผ้าที่ปิดอยู่บนถั่วงอกโลด อีสังเกตว่าใช้ตะแกรงเพาะอย่างเดียว เพราะเป้าประสงค์นั้นเฮาอีกินทั้งรากค่ะ กินทั้งฮากมันเลยพี่น้องเอ๋ย มันอีได้คุณค่าสูงสูงค่ะ ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเอ๋ย ถั่วงอกกินราก เพาะกินเองนักเลงพอ สำบายดีค่ะ